น่าเสียดาย เมย์ รัชนก แข่งไม่จบหลังเจ็บข้อเท้ารอบตัดเชือกศึกออสเตรเลียน โอเพน การแข่งขันแบดมินตัน เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู World Tour Super ห้าร้อย รายการ ซาติโอกรุ๊ปออสเตรเลียนโอเพน สองพันยี่สิบสาม ที่สเตทสปอร์ตเซ็นเตอร์ซิดนีย์โอลิมปิกพาร์คในนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐหรือเงินไทยประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนบาทแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคม สำหรับผลการแข่งขันในวันที่ ห้า สค เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศหนึ่งเดียวของไทยที่หลุดมาถึงรอบนี้ในประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับสองของรายการมืออันดับเจ็ดของโลกพบกับจางใบเหวินมือวางอันดับสี่ของรายการมืออันดับสิบสองของโลกจากสหรัฐอเมริกา เกมแรก เมย์ รัชนก สู้เต็มที่ก่อนจะพ่ายไป สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เกมสองในขณะที่ตามอยู่ สามถึงแปด น้องเมย์ขอ retire เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าซ้ายทำให้จางใบเหวินได้เข้าไปชิงชนะเลิศแทน